เฮ้ยไม่อยากถืออ่ะอยากดู
ก็แบบน้องกำลังแบบเลี้ยงอยู่ก็แบบ
เออแล้วแบบปุ๊บน้องวิ่งเลยอ่ะ
ปอมึงเจ็บไหมปะเนี่ยเจ็บปะเนี่ย
เจ็บดีค่ะ
แล้วลูก เดี๋ยวแม่ไม่ได้ดู ถ้าแม่ไม่ได้ดูก็ไม่ได้ดูเลยนะ
มันลงมาใช่ไหม
เจ็บคอ
ไอออนเหรอไอออนเหรอ
กลับบ้านไปวันนี้น่าจะปวด
พูดได้ปะพูดได้ปะ พูดได้ปะหรือกูพูดได้คนเดียว
ตอนแรกมันอย่างเงี้ย
เห็นแล้ว
ก็ใครถ่ายคลิปอยู่อะ เอเทนว่างปะ
แผลเก่า
ภาระมือเนี่ย
ใครถือได้บ้างอะ
มันไม่มีอะไรถือได้
ดูน้องก่อนมึงดูน้องก่อนค่ะ
คันคนไหนพี่ครับเนี่ย
ใครวะ
จอแดนด้วย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เด็ก EP อะ
น้องหรือพี่
เฮ้ย
เด็ก EP อะ
ทีมมาตัวแข่งหมดเลยนะ ก็ไปหมาไม่ได้อะ
เย้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เตรียมกินละเตรียมกินละ
เฮ้ย
อ๋อนอน เย้
เฮ้ย
ไม่เข้า
โอ้ย
ไม่เป็นไร
ไอ้อาไม่เหรอไอ้อาไม่เหรอ
ไอ้อาไม่โคตรฉลาดเลย
กัดโคตรหนึบอ่ะไอ้กัดโคตรหนึบ หนึบแบบกระโดดไม่ขึ้นเลยไอ้กัดเลย
เจ็บคอจัง
เกิดอะไรขึ้นนะ
มันกดไงมันไม่ได้ปัดมันกด
น้ำลายเหนียวเลยอะเปรี้ยวด้วย
อะไรนะ
น้ำลายเหนียวเปรี้ยวด้วย
เลื่อนหรือเปล่า พูดอะไรในกล้องไม่ได้นะครับพูดอะไรในกล้องไม่ได้
โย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 
แม่ดูอยู่เปล่าแป้งพูดคุยครับแม่
อ้าวแม่เหรอไม่ใช่
ไม่ใช่แม่เว้ย
ใครไม่รู้ว่าดูอยู่ไอ้แป้งพูดคุยจัดการไอ้แป้งด้วย
กล้าดู
ต่อยแม่งฟันหลุดปาก ไอ้เหี้ยปอผมไม่ได้พูดนะ
กินน้ำได้ปะ
ให้สิงให้สิงให้สิงไม่ต้องละ
อุ้ย เอารู้เลยไอ้หอมเชียร์ใครรู้เลยอ่ะ หอมเชียร์
หอมเชียร์ออนหรือเปล่า
ตรงข้ามนิดนึง
อ้าวชิบหายแล้ว การ์ดเหรอ
เบอร์ 9
อ้าวไอ้กาสาวติด
เฮ้ยออนว่ะ
นี่อยากได้อย่างนั้นมั่งอ่ะเกงอย่างนั้นน่ะโคตรเท่อ่ะ
ไอ้ก้าหอบฉีก ไอ้เหี้ยกำลังเหม่อเลยกูอ่ะ
เราได้ลูกฟรีอีกลูกไป
เอาสักลูกสักลูกแม่
สองลูก
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
เฮีย เบอร์สอง
มันกันแบบมันบล็อกแบบบล็อกเลย พูดอะไรหน่อยดิให้กล้องได้ยิน
สวัสดีค่ะหนูขอกินสเต็กได้ไหมคะ
กินสเต็กผมได้ เข้าแย้วเหรอ เข้าแย้วเหรอ
เออเข้าแล้ว
ใครชูดอ่ะ
ไอออน
เฮ้ยทำเกมอย่างนี้ไม่มีสาวได้ไงวะเฮียเมียก็ไม่มีควาย
เนี่ย
เดี๋ยวยังกันเองนะ
ไอ้ก้าไป
ไอ้ก้าสู้เขาไอ้ก้าสู้เขาเย็ด
กินไปคนลุกคนลุกแล้ว อุ้ย
นิ้วเหนียว
อะไร
มุดเข้าไปเลย
ไอ้การแม่งหล่อ
เย็ด
พี่การแม่งหล่อจังวะ ไอ้เหี้ย หลอกไวออนได้ไงอ่ะ
นิ้วเหนียว
ไม่ได้เพื่อนกูต้องหล่อที่สุด ไอ้ก้ากระโดดกัดลูกไอ้ก้า
ไอ้เหี้ย
กระโดดกัดลูก
เฮ้ยอย่าพูดอย่าพูดแต่มันเสียสมาธิ
โอ๊ยจะกระจีคอเลย
ก้าไปส่งหลังเลยก้าไปส่งหลังเลยเว้ย
ไอ้ก้าไอ้สวยไอ้ก้าเขาติดได้
อุ้ย
เตรียมเราเตรียมสู่ลมปลาแล้ว
ให้ฝั่งดูได้แต้มเลย
เมื่อกี้เบอร์ 7ยังเต้นอยู่เลยเนี่ย
เหลืองนั่นน่ะ
กะเพราไข่ดาวปะ
รู้จักไอ้คนแต่ว่านี่มา
ได้โกเพราแล้ว
อิว วิไม่ได้ใส่อ่ะ
เจ็ดสกอร์นะมันเห็นลูก
หลัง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 
ไอ้ก้าคนหล่อไอ้เหี้ยไม่มีเมียเหมือนกันควายโง่ยาว ไอ้เหี้ย ควาย ไม่ไปทำบุญแล้วควาย เออมันไม่มีใครรู้ไงมันเลิกกับเมียแล้ว
เลิกตะโกนเลย
เย้
ไอ้โสดแล้วไอ้โสดแล้ว
เอ้ยอ้าวไม่มีเมีย
เอาเราจะหามหาลัย
ไอ้ก้าก็ไม่มี
ใช่เหรอ90 90
ไม่มี
เฮ้ยไอ้ออนทำไปเยอะมากเลย
เริ่มกระตุกใจของไอแล้ว
จัมบอล เขาเรียกว่าอะไรเบิ้ลบอลเบิ้ลบอล
เบอร์ 3เนี้ย
เวลา
เออฟาวหลายรอบไอ้เหี้ยเอาชุดฟาวเข้าสองรอบ โทษสองรอบ
ไอ้มือ
สองลูกเลยเหี้ย ย้อนอีกแล้ว
แล้วฝนแบบฝนดูดิ
ฝนกำลังจะมา
ฝนเทลงมา
เดี๋ยวพอเล่นเสร็จไปเดินเฉียนหน้าเสื้อสีฟ้าหน่อย บ๊ายบายไม่ใช่พี่ออนจริงอะ ทุกปวดขา
เข้าเหรอ
เออเว้ยสบายเว้ย เฮ้ย
เย้นิ้วเหนียวนิ้วเหนียว
อุ้ยนิ้วเหนียวอุ้ยตา เออ
ออนไปหอมกลับแล้ว
ไอ้เป็ดเหลืองแม่งปังว่ะ
มันจะเอา60ลูกที่มึงพูดกับมันอ่ะ
ไม่มีคำว่าเอ๋อในสนามนี้นะ
คุณรู้ผมจะเข้าไปเล่นด้วย
สวยอ่ะ
เย้ เบอร์7
เอวเอว
สวยปัดได้สวยกล้าสวย
นิ้วเหนียว Walk walk
แต่กล้องจับดีๆดิกล้องอ่ะ
ไอ้เหี้ยกล้องสั่นเป็นเจ้าเข้า
ได้หมอลำผมพอแยะ
เที่ยวไปเลยเปลี่ยนใครก็ได้
ผมบอกหมุนตัวทุกรอบหมุนตัวทุกรอบ
จะไม่กรีดกูจะไม่กรีด ตะโกน
พวกผู้ที่จะขนมาต้องรีบไปนะ
ชอชอชอ
ฝุ่นเพิ่งแตก
ตกใจนึกว่าได้9เอ้ยนึกว่าได้6
6เลยเหรอ
แต้มด้วยเอาสามแต้มด้วย
ก็โคตรเท่อะครับทีมเป็ดเหลือง
ใจเย็นอย่าพูดอย่างนี้เหี้ยเดี๋ยวเขาเกลียดเรา
แล้วฝั่งนี้เป็นตัวเปลี่ยนไหมเนี่ย
มีอีกคนนึง
ใครอ่ะ
ใครวะมึงใครมึงเนี่ย
ออนออนออนสู้เขา
ออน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  เป็นลูกบอลเลยลูก
เขากินอะไรเป็นอาหารวะเฮีย
เอออ่านจะเอาซีเรียลหรือเปล่า
ดีเลยเพชรดีกี
วิ
นี่ไงเพชรดีกีเรากิน
อยู่ในวงจะไม่เหนื่อยเดี๋ยวกูเห็นไม่กล้าพูดแล้วเหนื่อยนะ
เหนื่อยนะ เรียกคอมาสกอร์มันเหนื่อยด้วยเนี่ย
ฝนจะมาแล้วอ่ะฟ้าโคตรมืดเลย
ถ้าฝนตกแล้วกระเป๋าพวกมึงทำไงทันนะ
ออก
คนนี้กูเจ็บคออ่ะ
ไอออนเก่งมาก
เก่งมากเพื่อน
ไม่เออแล้วไม่เออ ไม่เออเลยเนี่ย
เกือบจะ5 โมงจะ5 โมงไปด้วย
ว้าวน่าชมเลยเออแล้ว
ออก
ปวดหีไม่
ไม่มีฟ้ามือแล้วอ่ะ เย้แต้มเย้
แต้มคนโหดอ่ะ เซ็กซี่เลยพ่อกู
กูรู้แล้วมันชนะแล้วไปแล้วนะ
อะไร
เออเออ
เออมาแล้วมาแล้ว
เออ
มาแล้วมาแล้ว ฝนน่ะ
อ๋อรู้นะรู้นะใครอ่ะรู้นะเห็นแล้วเห็นแล้ว
อะไรคะ
อะไรน้องๆที่ชอบ มือทะลุไปเลยสิคะ
ใครอ่ะปอพูดถึงใครอ่ะ ปอใคร
ฝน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 
เหนื่อยยัง
คนมือทะลุ
เย้
ไอ้กาแม่งโคตรเท่สัตว์แต่ไม่มีเมีย
เฮ้ย
เอาหน่อยเว้ย
เฮ้ย
มึงอยากเข้าเหรอ
สงสารว่ะ
ไอ้กัดโอ้โหกัดดีว่ะกัดเล่นดีนะมัน
ไอ้การอยู่นี่
นี่ไงกัดวิ่งมาแล้ว
ไอ้ได้แต้ม
อะไร
ไอ้การอยู่นี่
ออนมาแล้วออนมาแล้ว
เฮ้ย
อุ้ย
เหี้ยเหมือนเป็นลูกข่างเลย
โอ้ย
อุ้ย
พ่อกู
เชี่ยแรงเอาแรงมาจากไหนวะน่ะ
พี่เดี๋ยวกูกระเป๋าพวกมึงไปไหนอยู่ตรงนู้นกันใช่ปะ
อืมที่เดิมเลยที่สนามกีฬาโอเคโอเค
เดี๋ยวกูหยิบแล้วไปวางไว้ใต้นู้นก่อนนะใช่ปะหรือว่าจะ
ไปนู่นเลยหรือไปนู่นเลย
ไม่เราจะออกหลังเรียนหน้าโรงเรียน
กูไปข้างประตูข้างกูไปประตูข้าง
ดูข้างนี้นะเดี๋ยวเอากระเป๋ามาลงไว้ตรงนี้นะ
ได้เลยขอบคุณครับ
โคตรเท่เลยว่ะ
เฮีย
พอแล้ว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 